อย่าคิดว่าแค่ภาวนาเบาๆไม่มีใครได้ยิน เพราะในขณะนั้นเทวดากำลังอนุโมทนาในบุญของคุณอยู่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมสอนใจ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาเปิดใจ ฟังเรื่องหนึ่งที่อาจเปลี่ยนความรู้สึกในใจของคุณไปตลอดกาล เรื่องของพลังแห่งการภาวนา พลังที่มองไม่เห็น แต่กลับสั่นสะเทือนทั้งโลกภายในและโลกภายนอก เพราะทุกครั้งที่เราภาวนา จิตของเรากำลังสื่อสารกับพลังบริสุทธิ์ในจักรวาล และในขณะเดียวกัน เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็กำลังรับรู้ในแรงสั่นสะเทือนแห่งบุญที่เกิดขึ้นนั้น บุญไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป บางครั้งเพียงแค่ใจที่สงบ คำบริกรรมที่เอ่ยออกมาด้วยศรัทธา ก็เพียงพอที่จะเปิดทางบุญให้กว้างใหญ่ จนเกินจะประมาณได้ เพราะในทุกวินาทีที่เราภาวนา ใจของเรากำลังถูกขัดเกลา ความคิดฟุ้งซ่านกำลังค่อยๆจางหาย ความโกรธ ความหลง ความเศร้าหมองทั้งหลาย กำลังถูกแปรเปลี่ยนเป็นความสงบและแสงแห่งสติ ขณะที่เราภาวนาไม่ได้มีเพียงเสียงของเราเท่านั้นที่สั่นสะเทือนออกไป แต่ยังมีแรงแห่งเมตตา แรงแห่งความบริสุทธิ์ที่ส่งต่อไปถึงสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา แม้แต่เทวดาผู้มีจิตละเอียดกว่าเรา ก็สามารถรับรู้ได้ถึงคลื่นแห่งบุญนั้น เพราะบุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างด้วยมือ แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากใจที่ตื่นรู้ และใจที่มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง เมื่อเราภาวนา เรากำลังฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบัน ฝึกให้รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ และเมื่อใจสงบลงได้จริง ความสุขอันลึกซึ้งจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องเสาะหา บุญที่แท้จึงไม่ได้อยู่ที่คำสวดยาวหรือสั้น แต่อยู่ที่ความตั้งใจ ทุกคำบริกรรมที่ออกมาด้วยความเคารพ จะเป็นคลื่นแห่งพลังที่แผ่ออกไปในทิศทั้งสี่ เป็นแสงสว่างที่เหล่าเทวดารับรู้ และอนุโมทนาในบุญนั้น เพราะใจของเรากับโลกทิพย์ไม่ได้แยกออกจากกัน เมื่อจิตเราสะอาด โลกทั้งใบก็สั่นสะเทือนไปด้วยความดีนั้น ดังนั้นเมื่อใดที่คุณนั่งลงและภาวนา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุญกำลังเกิดขึ้นหรือไม่ เพียงแค่ใจคุณแน่วแน่ มีสติ มีศรัทธา และมีเมตตา บุญนั้นก็จะก่อเกิดขึ้นจริงในทุกลมหายใจของคุณ และในทุกครั้งที่คุณภาวนา เทวดาก็ได้ยินจริง เพราะพลังแห่งใจนั้นไม่เคยสูญหาย มันเดินทางไปถึงทุกภพทุกภูมิ และสะท้อนกลับมาเป็นความสงบเย็นในใจของคุณเอง เมื่อเราเริ่มภาวนา สิ่งแรกที่เปลี่ยนไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือจิตของเราเอง เพราะจิตนี้เป็นพลังที่ละเอียดอ่อนที่สุดในสรรพสิ่ง เมื่อเราตั้งจิตให้สงบ มีสติระลึกรู้ และเอ่ยนามแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเคารพ พลังนั้นจะก่อเกิดเป็นคลื่นแห่งความสว่าง กระจายออกไปโดยไม่จำเป็นต้องมีเสียง แม้จะเป็นเพียงเสียงกระซิบในใจ แต่ในมิติของธรรม เสียงนั้นดังยิ่งกว่าระฆังในสวรรค์ เพราะเทวดาไม่รับรู้ด้วยหูเหมือนมนุษย์ แต่รับรู้ด้วยแสงแห่งจิต และเมื่อจิตของเราส่งออกไปด้วยความศรัทธาบริสุทธิ์ เทวดาผู้มีจิตละเอียดย่อมรู้สึกได้ทันทีว่ามีแสงแห่งบุญเกิดขึ้น พวกท่านจะอนุโมทนาและร่วมเสริมพลังบุญนั้นให้ยิ่งใหญ่ขึ้น บางครั้งแม้เราไม่รู้สึกแต่รอบตัวเราจะเปลี่ยน เหมือนอากาศที่อบอุ่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกการภาวนาไม่ได้สูญเปล่า แต่เป็นพลังที่เดินทางไปสู่โลกทิพย์และย้อนกลับมาสู่ใจเราเสมอ ในพระไตรปิฎกก็กล่าวไว้ว่าแม้ผู้ใดตั้งจิตอธิษฐานด้วยศรัทธา เทวดาย่อมมองเห็นแสงแห่งบุญนั้นเหมือนดวงดาวบนฟ้า และจะมาร่วมอนุโมทนาด้วยเมตตา เพราะบุญมีลักษณะเป็นแสง จิตที่สงบจะเกิดความผ่องใส ผ่องใสคือแสง แสงนั้นคือบุญ และบุญนั้นแหละคือสิ่งที่เทวดาเห็น ไม่ใช่ด้วยตา แต่ด้วยใจที่สะอาดเช่นกัน ดังนั้นทุกครั้งที่เราภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ในห้องเล็ก อยู่ในรถ หรือแม้แต่ระหว่างทำงาน ขอเพียงเรามีสติระลึกรู้ มีความเคารพในคำบริกรรม และมีเมตตาต่อสรรพชีวิต บุญนั้นจะเกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องรอเวลา และเสียงภาวนานั้นจะกลายเป็นสัญญาณแห่งแสงที่ส่งขึ้นสู่เบื้องบน เทวดาทั้งหลายจะรับรู้ว่ามีผู้หนึ่งกำลังสรรเสริญพระธรรมอยู่ และพวกท่านจะอนุโมทนาส่งพลังกลับมาหาเราในรูปของความสงบเย็น ความสบายใจ และสิ่งดีๆในชีวิต บางคนภาวนาแล้วน้ำตาไหล บางคนรู้สึกเบาเหมือนใจหลุดออกจากภาระ นั่นคือผลของพลังบุญที่เริ่มขยายจากภายใน มันไม่ได้ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้ทรัพย์ แค่ใช้ใจที่ศรัทธา และทุกครั้งที่คุณภาวนาอย่างจริงใจ คุณกำลังสร้างสะพานแห่งบุญที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกทิพย์ สะพานที่เทวดาและผู้มีบุญทั้งหลายมองเห็น และเดินเข้ามาใกล้ด้วยเมตตา การภาวนาที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการท่องคำสวดด้วยปาก แต่คือการวางใจให้สงบ มีสติระลึกรู้ทุกขณะ เมื่อเรากล่าวคำว่าพุทโธ หรือนโมพุทธายะ ให้ใจอยู่กับเสียงนั้น ให้รู้ว่าขณะนี้จิตของเรากำลังอยู่กับธรรม อย่าเร่งอย่าผลักอย่าขับไล่ความคิด แค่รู้ว่ามันเกิดแล้ววาง เพราะหัวใจของการภาวนาไม่ใช่การทำให้จิตว่าง แต่คือการรู้เท่าทันจิตทุกครั้งที่มันไหว เมื่อเราภาวนาด้วยใจที่มีสติ บุญจะเกิดขึ้นทันทีในจิตขณะนั้น บุญนั้นไม่ต้องรอใครรับรู้ ไม่ต้องประกาศ เพราะพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเจตนาเป็นตัวกรรม เมื่อเจตนาเราเป็นบุญ ใจเราอยู่กับธรรม กรรมดีนั้นย่อมส่งผลทันที และนี่แหละคือเหตุที่เทวดาได้ยินเสียงภาวนา เพราะเสียงนั้นไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำ แต่คือพลังของเจตนาบริสุทธิ์ คล้ายคลื่นแสงที่ส่องออกจากใจผู้ภาวนา สว่างไกลจนถึงสวรรค์ ในขณะนั้นจิตของเราจะไม่หยาบอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่เราภาวนา ความละเอียดของใจจะเพิ่มขึ้น สิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์จะเริ่มอ่อนแรงลง สิ่งที่เคยกวนใจจะเริ่มดับไปเองโดยไม่ต้องฝืน เพราะจิตที่ตั้งอยู่ในธรรม คือจิตที่เริ่มคืนกลับสู่ความบริสุทธิ์เดิมแท้ บางคนอาจคิดว่าภาวนาไปจะได้อะไร จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือไม่ คำตอบนั้นอยู่ในความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังภาวนา เมื่อใจเริ่มสงบ ความโลภความโกรธความหลงเริ่มลดลง คุณจะรู้ทันทีว่าบุญเกิดขึ้นแล้ว เพราะบุญคือความผ่องใส บุญคือความเบา บุญคือการหลุดพ้นจากอารมณ์ที่กักขังเราไว้ เมื่อใจของคุณผ่องใส พลังนั้นจะส่งต่อไปยังสิ่งรอบตัว ทั้งคนในบ้าน ทั้งบรรยากาศ ทั้งเหตุการณ์ในชีวิต สิ่งดีๆจะเริ่มหลั่งไหลมาอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะบุญที่เกิดจากจิตสงบจะเปิดประตูให้พลังบุญอื่นๆเข้ามาได้ง่าย และนี่คือเหตุผลที่ผู้ปฏิบัติภาวนาอย่างต่อเนื่องจะพบว่าชีวิตเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะจิตเริ่มมีพลัง และพลังนั้นคือบุญ ภาวนาเพียงไม่กี่นาทีต่อวัน ก็สามารถสร้างผลใหญ่เกินกว่าที่ตาเห็น เพราะใจที่สงบแม้เพียงชั่วขณะ ก็มีค่าเท่ากับบุญใหญ่ที่สั่งสมไว้เนิ่นนาน นี่คือความอัศจรรย์ของธรรม ที่ไม่ต้องรอชาติหน้า ก็เห็นผลในใจได้ตั้งแต่วันนี้ เมื่อใจเริ่มสงบจากการภาวนา สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องพยายามคือ แสงแห่งปัญญา แสงนี้ไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตา แต่คือความเข้าใจอันแจ่มชัดในใจ เมื่อใดที่ใจนิ่งและตื่น ความหลงที่เคยบดบังชีวิตจะเริ่มคลาย สิ่งที่เคยเป็นทุกข์จะถูกมองด้วยความเข้าใจ และไม่ทำให้ใจหวั่นไหวอีกต่อไป นี่คือผลลัพธ์ของการภาวนาที่ลึกกว่าคำว่าบุญ เพราะมันเปลี่ยนจากภายใน เปลี่ยนจากจิตที่มืดเป็นจิตที่สว่าง เมื่อจิตสว่าง บุญจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะในแต่ละลมหายใจที่เต็มไปด้วยสติ คือการสร้างกรรมดี และในขณะเดียวกัน กรรมเก่าที่เคยหนักก็เริ่มแผ่วลง เพราะพลังแห่งเมตตาและปัญญากำลังแทรกเข้าไป นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของภาวนาที่ไม่เพียงสร้างบุญ แต่ยังชำระกรรมเก่าอย่างนุ่มนวล จิตที่เคยเศร้าหมองจะค่อยๆผ่องใส ใจที่เคยหนักจะเริ่มเบา สิ่งที่เคยรู้สึกว่าทนไม่ได้จะกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้ เพราะใจเริ่มเข้าใจสัจธรรมของชีวิต เทวดาไม่ได้ช่วยเราเพราะเราภาวนา แต่เทวดารับรู้บุญที่เราสร้างด้วยใจจริง และเมื่อพวกท่านอนุโมทนา พลังบุญนั้นจะทวีขึ้นหลายเท่า เปรียบเหมือนคลื่นแสงสองดวงที่มาบรรจบ แสงนั้นจะสว่างขึ้นเป็นทวี เพราะบุญไม่ใช่การให้แบบธรรมดา แต่คือพลังที่สะท้อนกลับมาหาเราเสมอ เมื่อใจเราส่งความดีออกไป จักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆกลับมา นี่คือเหตุผลที่คนภาวนาอย่างสม่ำเสมอ มักมีชีวิตที่สงบเย็นและราบรื่น แม้จะมีอุปสรรคก็ผ่านไปด้วยความเข้าใจ แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจก็ไม่จม เพราะภาวนาทำให้ใจมีกำลัง กำลังแห่งสติ กำลังแห่งศรัทธา และกำลังแห่งเมตตา ทั้งหมดนี้คือเกราะแห่งบุญที่ปกป้องเราโดยไม่ต้องเอ่ยขอ เพราะบุญที่แท้ไม่ได้อยู่ในเสียงสวด แต่อยู่ในจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม เมื่อคุณภาวนาอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งคุณจะรู้สึกได้เองว่าใจเริ่มนิ่ง นิ่งอย่างไม่ต้องบังคับ สว่างอย่างไม่ต้องจินตนาการ คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเริ่มอ่อนโยน เหมือนจักรวาลกำลังโอบรับคุณไว้ด้วยความสงบ นั่นแหละคือสัญญาณว่าบุญได้ผลแล้ว บุญที่เกิดจากจิตอันสงบและบริสุทธิ์ บุญที่เทวดารับรู้ และบุญที่ชีวิตคุณกำลังได้รับ เมื่อทุกท่านฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอให้เราหยุดพักใจสักครู่ หลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆปล่อยออก รู้สึกถึงความสงบที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายและจิตใจ ทุกความคิดฟุ้งซ่านค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความรู้สึกของใจที่สงบและตื่นอยู่กับปัจจุบัน เพราะนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าบุญแท้ที่เกิดจากการภาวนา ไม่ต้องใช้สิ่งของ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แค่ตั้งใจ มีสติ และมีศรัทธา ทุกครั้งที่เราภาวนา เทวดาและผู้มีบุญทั้งหลายได้ยิน บุญนั้นจะเกิดขึ้นจริง สะท้อนกลับมาสู่ใจของเรา ทำให้ใจผ่องใส เบาสบาย และมีพลังที่จะเผชิญกับทุกสิ่งด้วยความสงบ เพราะบุญที่แท้จริงไม่ใช่การให้หรือรับ แต่คือพลังของจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม และพลังนั้นจะส่งผลต่อชีวิตเราอย่างเงียบสงบแต่ยิ่งใหญ่ ขอให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ในตอนนี้ เริ่มภาวนาแม้เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน รู้ตัวว่าทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างบุญ ทุกคำภาวนาคือสะพานเชื่อมใจเราไปสู่สวรรค์ ทุกครั้งที่ใจสงบ ความทุกข์จะอ่อนลง ความสุขจะเข้ามาแทนที่ และพลังบุญนั้นจะช่วยชำระจิต เปิดทางให้ชีวิตมีความราบรื่น พร้อมทั้งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องออกแรง ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังคำธรรมจากช่องธรรมสอนใจ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม เจริญในบุญ พบกับความสงบและความสุขอันแท้จริง ขอให้ทุกลมหายใจเป็นบุญ ทุกความตั้งใจเป็นแสงสว่าง และทุกครั้งที่ภาวนา จงรู้ว่าเทวดาและธรรมทั้งหลายอนุโมทนาในบุญนั้นของท่าน สาธุครับ